คุณรู้หรือเปล่าคะว่าเล็บนี่มันบอกโรคได้นะคะ แบบเล็บหนากว่าปกตินะคะ ก็มีหลายโรคที่เป็นสาเหตุค่ะ อย่างเช่นเชื้อราสะสมนะคะ หรือว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะ แต่ถ้าเป็นเล็บบางกว่าปกตินะคะ ก็จะสามารถพบได้ค่ะ ในผู้สูงอายุนะคะ ปลายเล็บอาจจะเปราะบางแล้วก็แตกหักง่ายได้ค่ะ แล้วถ้าเล็บเป็นหลุมนะคะ แล้วก็ผิวเล็บขรุขระนะคะ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ ในโรคสะเก็ดเงิน โรคผิวหนังอักเสบ หรือว่าโรคผมร่วงเป็นหย่อมค่ะ แล้วถ้าบริเวณจมูกเล็บนี่มันมีอาการแบบอักเสบบวมแดงแบบนี้นะคะ เราก็จะพบได้บ่อยนะคะ ในคนที่แบบมือเนี่ยต้องเปียกตลอดเวลาแบบทำงาน เช่นแบบล้างจานหรือว่าทำความสะอาดที่มันต้องมือเปียกค่ะ ทำให้ผิวหนังบริเวณรอบๆเล็บเนี่ยนะคะ มันเกิดการอักเสบนะคะ แล้วก็เล็บเนี่ยอาจจะเป็นร่องได้ค่ะ แล้วถ้าปลายเล็บมันแยกนะคะ อาจจะเกิดจากโรคหลายสาเหตุนะคะ อย่างเช่นโรคสะเก็ดเงิน โรคไทรอยด์โรคเชื้อรานะคะ หรือว่าโรคผิวหนังอักเสบ รวมถึงอาจจะเป็นผลจากยาบางชนิดก็ได้นะคะ แล้วถ้าเล็บเปลี่ยนสีหรือว่ามีเลือดออกใต้เล็บนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการโดนกระแทกนะคะ หรือว่าเล่นกีฬาประเภทที่แบบมันวิ่งๆแล้วก็เบรกแบบนี้ค่ะ จะหายไปเองได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นนานๆแล้วนะคะ ไม่ดีขึ้นนะคะ ต้องไปพบแพทย์แล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดจากมะเร็งผิวหนังก็ได้ค่ะ